แกจะไม่เปลี่ยนใจไปรักลูกสาวของไอ้วันใช่ไหม แกจะไม่เห็นความรักสำคัญกว่าพ่อของแกใช่ไหม
นี่พ่ออยากติดคุกหรือไงครับ ถ้าผมมาไม่ทันเนี่ย พ่อไม่เหนี่ยวไกลไปแล้วเหรอ
นางนั่นมันก็สมควรชดใช้เวรกรรมที่พ่อมันทำไว้กับเราแล้วเว้ย
แต่ไม่ใช่การชดใช้แบบนี้ไงครับ
เราล้างแค้นไปอยู่ไม่ใช่หรือวะ
ใช่ แต่เราจะไม่ฆ่าใครตายกับพ่อ
แกสงสารมันแล้วล่ะสิ หรือว่าแกหลงรักมันเข้าไปแล้ว
พ่อฟังผมนะ ผมไม่เคยรักผู้หญิงคนนั้นแม้แต่นิดเดียว ผมรักพ่อ ผมเลยทำทุกอย่างเพื่อการแก้แค้นให้พ่อไง แต่พ่อจะแก้แค้นไปทำไมอะ ถ้าสุดท้ายพ่อต้องเข้าไปนั่งในคุกซะเอง
แต่ตอนนี้ ฉันก็เหมือนติดคุกอยู่แล้วเว้ย ตราบใดครอบครัวของไอ้วันมันยังไม่ชิบหาย ในอกของฉัน ก็เหมือนถูกขังอยู่ในคุกมืด แกเข้าใจความรู้สึกฉันไหมวะ
ผมเข้าใจ ผมกำลังจะแต่งงานพ่อ ผมกำลังทำทุกอย่างเพื่อการแก้แค้นให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว พ่ออดทนรอหน่อยไม่ได้เหรอ ผมก็อยากให้พ่อหลุดพ้นจากความทุกข์ อยากให้พ่อมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาสักทีเหมือนกัน
จะทำสำเร็จใช่ไหม แกจะไม่เปลี่ยนใจไปรักลูกสาวของไอ้วันใช่ไหม แกจะไม่เห็นความรักสำคัญกว่าพ่อของแกใช่ไหม ตอบพ่อมาสิ
พ่อฟังผมดีๆนะ ไม่มีความรักไหนจะสำคัญเท่ากับพ่ออีกแล้ว ตอนนี้เราเหลือกันแค่สองคน ทุกสิ่งที่พ่อต้องการ ผมจะเป็นคนทำมันเอง